น่ารักไหม ลูกไก่ไข่ อันนี้ลูกเป็ดไข่ เตรียมจะไปส่งเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดติดตามผมหน่อยนะครับ ฝากผมไว้สักคนนะครับ เพราะว่า ผมนี่แหละครับ คือคนที่ส่งลูกเป็ดไข่และลูกไก่ไข่นะครับ ส่งให้ก่อนลูกค้ารับของเช็คของนับจำนวน แล้วค่อยโอนเงินให้ผม วิธีง่ายๆในการซื้อนะครับ เข้ามาหน้าโปรไฟล์แล้วจิ้มลิงก์เลยครับ ปกตินี่ ลูกไก่ลูกเป็ดเนี่ยผมจะไม่นำมาเลี้ยงปนกับลูกไก่นะครับ แต่นี่มันเหลือน้อยแล้วนะครับ น่ารักไหมเอ่ย ดูดิ ดูดิ น่ารักมากๆเลย น่ารักมากๆเลย เอ๊ะ น่ารักไหม น่ารักไหม เมื่อวานลูกไก่ชุดนี้นะครับ ไปส่งที่อ่างทองนะครับ นายหน้านะครับ ส่งออเดอร์มา แต่พอไปถึงโทรติดครั้งเดียวนะครับ ลูกค้าบอกว่า ไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้เตรียมเงินไม่ทัน ค่อยมาอีกทีวันอาทิตย์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เขาก็บล็อกเบอร์ผมไปเลยโทรไปก็ไม่ติดแล้วโทรไปก็ไม่ติดแล้วทำให้ต้องพาเลยไปส่งของที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับจากอ่างทองไปส่งอีกเจ้าหนึ่งเพชรบูรณ์เพราะว่าเจ้าเจ้าที่สั่งลูกไก่สามร้อยตัวในปฏิเสธนะครับ กลับมาถึงนะครับ ลูกไก่ก็ได้ส่งไปบางส่วนแล้วนะครับนี่ก็เหลืออยู่หนึ่งร้อยห้าสิบตัวสุดท้ายนะครับ คือ แข็งแรงทุกตัวนะครับ ไม่มีตัวไหนตายเลยนะครับมีเหงาอยู่แค่สองตัวนะครับ นี่กินข้าวปกติวิ่งกันเร็วจับยากนะครับ ใครที่สนใจซื้อลูกไก่ไข่ลูกเป็ดไข่นะครับ อย่างลูกไก่ไข่เนี่ยวันนี้เนี่ยผมขายหมดนะครับแต่ว่าท่านไม่ต้องห่วงภายใน เจ็ดถึงสิบ วันผมก็จะมีของอีกนะครับเข้ามาออเดอร์กันไว้ได้เลยการออเดอร์ผมนะครับไม่ต้องมัดจำเงินใดๆทั้งนั้นนะครับแค่มาพิมพ์ชื่อที่ที่อยู่ไว้นะครับเข้ามาหน้าโปรไฟล์แล้วจิ้มลิงก์จะลิงก์มาที่ไลน์และแจ้งที่อยู่ไว้ขอบคุณครับ